สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาแปลกถิ่นนิดนึงค่ะ เพราะตอนนี้นะคะซอฟอยู่ที่ออฟฟิศ Google นะคะ ซึ่งที่มาวันนี้เนี่ยตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวไลฟ์ค่ะแต่ว่าก่อนไลฟ์เนี่ยพี่ๆจาก YouTube นะคะเขาได้มีเซอร์ไพรส์มาค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่จาก YouTube นะคะ ส่งมาจากที่อเมริกาเดี๋ยวยังไง เราจะมาแกะดูกันว่าด้านในเป็นอะไรค่ะ มาค่ะ ของขวัญปีใหม่ วันนี้ตรุษจีนด้วยนะ คือมีความสดมากนะคะ เพราะว่าไม่ทันตั้งตัวว่าจะได้รับ ก็เลยใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะ <laughs> มาค่ะ แกะแล้วนะ เอาแล้วนะคะ 1 2 3จ้าดา ได้อะไรอะข้างในเป็น อู้ สวยอะสวย คือเราเสียงดังมากคือออฟฟิศของเยี่ยมมาก คือสวยอะคืออะไรด้านใน ค่อยๆแง้มมาค่ะ มาแล้ว มาดูกันค่ะ ก่อนเปิดดูให้ดูอีกทีนึงได้ไหมว่ากล่องก็สวยมากอะดูสิ ดูสิ มีพิมพ์เงาเงาด้วยอะดู มาค่ะ พร้อมแล้วนะคะ 1 2 3อึช จืดยังมีอีกชั้น <laughs> ตรงนี้มีการ์ดด้วยดูสิ มีการ์ดนะคะ เขียนว่าซอฟปอมนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ข้างหลังมีเขียนข้อความด้วยนะคะ Thanks for brighten video world นะคะ ขอบคุณสำหรับการทำให้โลกของวิดีโอมันสว่างขึ้น <laughs> สดใสขึ้นนะคะ จากพี่ศิริลักษณ์หรือพี่ลูกโป่งนะคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักค่ะ มีการ์ดหนึ่งใบนะคะ ได้อะไรอะอุ้ย อะไรอะอะไร อันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดต่างๆ ดูสิ มีลายต่างๆ สวยมาก แล้วก็จะรวบรวมเกี่ยวกับ story ต่างๆของ YouTube นะคะ เทรนด์ตลอดปี 2016 ที่ผ่านมานะคะ มีหลายอย่างมากแต่ที่ชัวร์ๆเลยเนี่ย มี PPAP ค่ะ ซึ่งซอฟก็ได้ทำคลิปล้อเลียนไปนะคะ แล้วก็มีเข็มกลัด อันนี้น่ารักที่สุดเลย เป็นโลโก้ YouTube เป็น pin นะคะ เป็น pin ค่ะ เก๋เก๋ แล้วเราก็ได้เป็น นี่ จ้าดา เสื้อ Adidas นะคะ ซึ่งมันไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าด้านหลังค่ะ ชื่อ <laughs> ซอฟปอม มีชื่อเราด้วย นี่ค่ะซอฟปอมนะคะ หมายเลข 16 นะคะ น่าจะย่อมาจากปี 2016 นะคะ สวยอะสวยสวยไหนขอลอง นี่ ทำการเผยนะคะ ใส่เลยแล้วกัน <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ เฮ้ย ไซส์พอดีเป๊ะเลยอะ นี่ Google รู้ได้ยังไง เฮ้ย ไซส์พอดี ดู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 รู้ได้ไงว่าเราไซส์นี้นี่ค่ะ ยังมีอีกนะในกล่องยังไม่หมด นอกจากเสื้อแล้วก็ยังมี นี่ มีชุดก็ต้องมีกางเกงค่ะ นี่ค่ะ หรือ Google กำลังจะบอกว่าซอฟควรออกกำลังกายบ้าง <laughs> ใช่ไหม นี่ค่ะ จะใส่มาตรงนี้ก็กระไรอยู่แต่เอาเป็นว่านี่ เราได้ครบชุดนะคะ เป็นเสื้อกีฬาจาก YouTube ค่ะ อย่าลืมเชียร์ซอฟปอมนะคะนี่ค่ะ เฮ้ย น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว ในกล่องหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่คือของขวัญปีใหม่จากทาง YouTube นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับของขวัญชิ้นนี้ หนูจะมันสวยจนไม่กล้าใส่ประเด็น แต่หนูจะหาโอกาสใส่ให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะคะ ที่ดูแลแล้วก็สำหรับของขวัญน่ารักน่ารักชิ้นนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละค่ะและนี่ก็คือการแกะ unboxing นะคะ ของขวัญปีใหม่จาก YouTube ยังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปไลฟ์แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน <laughs>